แอนชิลีค่ะวันนี้มาให้กำลังใจน้องๆนางสาวไทยรอบ prelim เป็นยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นแทนแทนน้องๆเขาพี่ๆด้วยแหละค่ะ <laughs> แต่ว่ารู้ว่าเขาจะทำกันเต็มที่แล้วก็อยากอยากเข้าไปดูแล้วค่ะ
จริงๆวันนี้ก็เป็นรอบสำคัญมากเหมือนกันเนอะตอนที่เราประกวดมันฮึบตัวเองขึ้นมาแค่ไหนคะสำหรับรอบนี้
ใช่ ก็ก็ต้องฮึบตัวเองแหละค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ สุดๆ ปล่อยทุกอย่างไปบนไว้บนเวที
มีให้กำลังใจน้องๆยังไงบ้างเอ่ย
Enjoy enjoy กับทุกโมเมนต์มันไปเร็วมาก แล้วก็ยึดในสิ่งที่เราเข้ามาทำเรามาประกวดทำไม แล้วก็ยึดในนั้น เพราะว่ามันจะทำให้เราสู้
ในใจมีเชียร์ใครเป็นพิเศษบ้างไหมคะแอน
เชียร์ทุกคนค่ะ จริงๆค่ะเชียร์ทุกคน
ภาพที่เรามองไว้อะค่ะเจ้าของมงกุฎเนี้ยต้องเป็นยังไงภาพที่แอนมองไว้
ก็เหมือนที่แม่ปุ้ยพูดอะค่ะ คือก็ต้องเป็นตัวแทนสาวไทย smart beautiful in their own way แล้วก็ต่อยอดต่อสังคมได้ แล้วแอนก็เชื่อว่าสาวๆทุกคนแหละค่ะที่เข้ามาในที่เข้ามาประกวดคือเหมาะสมสำหรับมงทุกคน
อืมเหมือนเป็นการย้อนไปวินาทีที่เราประกวดด้วยเหมือนกันเนาะบรรยากาศวันนี้รู้สึกอย่างนั้นไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็อีกอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ มีความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เป็นผู้ชมมากกว่า ก็ก็อยากดูอยากดูการประกวด in real time น่าจะสนุกมากค่ะ
แอนค่ะพี่ขอถามก่อนหน้านี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยที่เราออกมาพูดถึงแบบไซเบอร์บูลลี่ตอนนี้เราโอเคขึ้นแล้วหรือยังคะสำหรับ
แอนโอเคค่ะ แอนโอเคค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงทุกคน แอนโอเค
หลายคนก็ให้กำลังใจแบบเราเลยเพราะว่าเห็นเราร้องไห้ตอนที่แบบพูดคุยกับพี่อั๋น
เห็นแอนร้อง ทุกคนก็เป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอน
ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ การที่ร้องไห้เป็นการที่เราระบายความอารมณ์เราออกได้นะคะ แล้วก็คือแอนก็ยังไม่ได้มีโอกาสมาพูดถึงความรู้สึกของแอนหลังประกวด แอนก็เชื่อแล้วก็รู้จากดรต้องมา แล้วก็พี่อัดก็เป็นคนที่แบบ support ใช่ไหมคะ ก็เลือกที่จะแชร์ใน environment ที่รู้สึกปลอดภัยค่ะ
กับเรื่องร้ายๆที่แบบมันผ่านเข้ามาในชีวิตเรามีการ heal ตัวเองยังไงบ้างคะแอนให้มันทุกอย่างแบบเออมันสู้ต่อไปแล้วไม่สนไม่สนใจกับกระแสต่างๆ
ก็ก็อย่างนั้นนะคะไม่สนใจ <laughs> แล้วก็สู้ต่อคือไม่ได้สนใจหมายถึงแบบไม่ไม่ได้หมายถึงเชิดนะคะ แต่หมายถึงเข้าใจว่าเรามาทำไม แล้วก็ทำความเข้าใจกับสิ่งที่เรากำลังทำมันก็จะก็จะต้องโดนสิ่งที่ cyberbullying แล้วแอนก็อยากใช้นาทีเนี้ยค่ะ คือให้ทุกคนทำความเข้าใจว่ามัน affect คนจริง คนสาธารณะ คนไม่สาธารณะ คือมันเป็นสิ่งที่เราก็ต้องยืนมาพูดด้วยกัน นายเป็นในนางสังคมไทยค่ะ
อย่างอย่างอย่างเราเองหลายๆคนก็ยกให้เราเป็นแบบไอดอลเหมือนกัน ในการแบบวางตัวอะไรอย่างเงี้ยตัวเราเองก็เห็นด้วยอย่างนั้นไหม
ว่าหนูเป็นไอดอลของตัวเองเหรอคะ
ใช่ไม่เป็น idol สำหรับทุกคนเวลาหลายๆคนเจอคอมเมนต์อย่างเงี้ย
คอมเมนต์หนัก
แอนยังไม่ถึงคิดว่าแอนเป็นไอดอลของคนอื่นนะคะคือแอนตั้งใจทำมากแล้วแอนก็ไม่ได้มาทำเพราะตัวเองแล้วคือการที่เราตั้งใจทำแล้วก็จริงใจในสิ่งที่เราทำแล้วโฟกัสในนั้นมากกว่าความคิดของว่าเราเป็นไอดอลคนนั้นไหมไอดอลคนนี้ไหมเรารู้ว่าเราทำเพื่อเขาแล้วก็เพียงพอตรงนั้นนะคะแต่ว่าก็อยากขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจแอนแล้วก็ support แอนเพราะว่าแอนเชื่อว่า Real Size Beauty มันมันเป็นแคมเปญของทุกคนจริงๆอะค่ะ
อืม พอหลาย ๆ คนเห็นเราออกมาพูด เงี้ย หลายคนก็แบบเริ่ม support แล้ว เราเห็น เห็นด้วยกับการที่แบบเราต้องลุกขึ้นมาพูด อย่างเงี้ย กับคอมเมนต์แย่ ๆ มันถึงเวลาตอนที่เราออกมาพูด อย่างเงี้ย มัน อย่างที่เราบอกกับพี่อั๋นว่ามันถึงเวลาแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม มันเหมือนได้ปลดล็อกตัวเองด้วยไหมคะ กับที่มันเก็บ ๆ มาจากคอมเมนต์ไม่ดี อะไรอย่าง
มันมากกว่านั้นนะคะ คือเข้าใจค่ะ มันก็มีการปลดล็อก แล้วก็แบบเก็บกดไว้ แต่ว่าความเชื่อของแอนคือเราต้อง raise awareness ในเรื่องนี้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครอะไรนี้ก็จะเกิดขึ้นกับใครก็ได้ โดยเฉพาะหลังจาก Miss ยู เอส เอ สองพันสิบเก้า อะค่ะ คือเรามี responsibility สำหรับสังคมที่จะมาช่วยเหลือกัน แล้วก็ดึงตัวเอง ดึงทุกคนทุกๆคนขึ้นมาจากเรื่องนี้ให้ได้ แล้วก็ปลดปลดออกมาจากเรื่องนี้ได้อะค่ะ คือนี่มันมากกว่าเวทีนางงามแล้ว นี่คือเป็นเรื่องของสังคม แล้วเราก็ต้องย้อนกลับมาดูว่าพวกคนที่มาบูลลี่คือเขาโอเคไหมคะ เขาอาจจะมีปัญหาอะไร แล้วเราก็ต้องเมตตาเขา แล้วก็หาวิธีที่เราช่วยช่วยกันได้อะค่ะ
ๆแต่เราก็ยังสู้ต่อใช่ไหมแบบว่ายังไม่หมดหวังไม่สิ้นหวังกับคนเหล่านี้ใช่ไหมคะ
พอตั้ง
ไม่ค่ะ ต้องสู้ต่อ มาถึงนี้แล้วค่ะ ต้องสู้ต่อ
พอตั้งแต่วันนั้นนะคะคอมเมนต์แบบบูลลี่ต่างๆมันลดน้อยลงไหมคะแอน
แอนไม่ดูค่ะ
อืม
เราอ๋อเราก็จะเลือก
แอนต้องดูแลตัวเองก่อน แล้วก็เลือก
เราจะเลือกในการแบบไม่ไม่มองไม่สนใจในตรงนั้นไป
ใช่เวลาเราถึงจุดหนึ่งแล้ว แล้วเราเชื่อว่า โอเค แอนเข้าใจว่าความรู้สึกแอนมันเป็นอย่างนี้ เราจะทำอะไรได้ให้ให้ฟื้นฟูตัวเองขึ้นมา ก็ไม่ดู
อืม
เคยคิดอยากจะแบบบล็อกไปเลยไหมคะแอน
สิทธิ์ของเขาค่ะ แอนแอนแอนโอเค
ล่าสุดแม่ปุ้ยแม่ปุ้ยก็แบบเป็นห่วงแอนมากเลยพูดถึงเรื่องของคอมเมนต์นึงที่เขาบอกว่าจะแซะจนกว่าเราจะถูก
แอนขออนุญาตไม่พูดเรื่องนี้ดีกว่าค่ะ
ซึ่งคอมเมนต์นี้
แล้วก็ปล่อยให้แม่ปุ้ยเป็นคนที่ที่มาออกสื่อเรื่องนี้มากกว่าเพราะว่าเพราะว่าแอนก็ยังต้องมาพูดคุยกับแม่ปุ้ยก่อน
อืม
อ้าว
อืม
แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างแม่ปุ้ยแบบปกป้องแบบได้ปกป้องแอนแบบมากๆเลยกับเรื่องนี้อะไรเงี้ย
โอ้ก็แม่ปุ้ยอะค่ะ แอนก็รักแม่ปุ้ยก็
อืม
ก็มาด้วยกันถึงนี้แล้ว แล้วก็ คือแอนอยากพูดแม่คือแม่แต่ว่าแอนเคยได้ยินว่ามันเป็นคำกระเทยที่มันที่ไม่ใช้กันเออสำหรับแอนพูดแบบแม่ก็คือคือคือแม่อะค่ะใช่อะค่ะ
แม่ อ่า
บริบทเราก็เป็นแม่คือแม่ไง
ใช่ใช่ใช่
ใช่เออเออ อ่าไหนๆก็ไหนๆสุดท้ายมีอะไรอยากฝากบอกแฟนๆที่คอย support เรามาตลอดไหม
อืม เพราะหลายคนก็คือคอมเมนต์กำลังใจมากว่าแบบจริงๆก็ไม่ควรเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะ
แอนก็อยากขอบคุณทุกคนละค่ะที่มาให้กำลังใจแอนและแอนก็ขอให้ทุกคนมา stand up ด้วยกันเรื่อง cyberbullying ไม่ได้ไม่ได้มาเกี่ยวกับแอนนะคะแต่ว่าต่อเพื่อนๆชาวไทยทุกคนมากกว่าค่ะก็สู้ต่อด้วยกันแล้วก็ทำให้ประเทศไทยของเรามันเปิดกว้าง
โอเคจ้าเดี๋ยว insert แป๊บนึงนะ
โอเคขอบคุณค่ะอินเสิร์ตกัน